สวัสดีครับ มามื้อนี้พี่น้องสิพาอ่อมปลาไหลครับผม นี่นะครับ ได้ปลาไหลมาเนาะครับ อ่อมกินแซ่บๆครับผม อ่ะตำเครื่องอ่อมเนาะครับพี่น้อง ตำเครื่องอ่อมปลาไหลเนาะครับ
ครับเปียก
เครื่องก็มี อ่าพริกแข็งกระเทียมตะไคร้นะครับ ใส่สำนีเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวตำเครื่องครับ นี่เนาะครับผม เครื่องอ่อมเนาะครับ ผม ข่าตะไคร้กระเทียมเนาะครับพริกเนาะครับ ผม นี่ผักครับ อันนี้บะเขือคืนพี่น้องเดี๋ยวจะอ้อมนี่บะเขือคืนเนาะครับ ว่ามันจะเป็นรสชาติแบบไหนเนาะสิแซ่บบ่เนาะครับ ผม หอมแดง พริก สดเนาะครับ ผม ปลาไหลครับ ใบแคหรือว่าใบชะพูเนาะครับ ผม
อะไรหรือเอียน
อันนี้ มะระขี้นกมาเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับ ผมว่ามันจะเป็น แบบใดเนาะครับสิแซ่บบ่เนาะพี่น้องเดี๋ยวลุ้นไปน้ำกันครับ ผม
โคตรสวยบ้างเนี่ย
อ่ะครับผม มา ใส่เครื่องลงไปแล้วนะครับ ใส่เครื่องลงไป
หวานบ่ได้ใส่
ขัวเครื่องให้มันหอมอย่างน้อยก็นะครับ พี่น้อง
มาสวยมาก เลยตักตรงเลยเนาะ
อ่ะมาเดด ปลาไหลครับลงไปเลย นี่นะครับพี่น้อง
ปวดเครื่องมันหอมมึงเครื่องมันก็หอมเลย
อืม นี่ใส่ปลาไหลลงไปแล้วครับ
คั่วเข้ากันไอ้เครื่องมันเข้าเนื้อ
เติมน้ำลงไปครับพี่น้อง
ตกอยู่มื้อนี้
นี่ครับผม ใส่น้ำลงไป
ผมมาเนี่ย กำลังเจ้ามันหิวเขา
อาจารย์คงยังตายก็
ในมือเพิ่น เองน้ำลงมา ยุดหน่อยก็ทายไหมย่ำเจ้าจะทายไหม
อ่ะครับผม นี่เนาะปรุงเครื่องพี่น้อง ตามด้วยปลาร้านะครับ
มองมองอีหยัง
น้ำปลาร้าลงไปครับผม
น้ำมะลามใส่บ่
ใส่ได้ปลาร้าครับผงนัวพอแล้วนะครับพี่น้อง
จำข้างล่างหนูก็
อ่าผงนัว
พอแล้ววะ
ใส่หลายแสบหลายครับผม
เขามักใส่สมใส่บังนาว
นี่นะครับ พริกสด มะเขือขื่นหอมใส่ลงไปครับผมมาพี่น้อง
ตัวไม่
อ่อมปลาไหลใส่มะเขือขื่นเนาะครับ
เอาละเดี๋ยว
เดี๋ยวปล่อยให้มันมะเขือขื่นเนี่ยมัน สุกจักหน่อยก่อนนะครับผม นะพี่น้อง
นอนเตียงเลย
นี่แล้วครับผม ผักลงไปแล้วครับพี่น้องนี่ ใบชะพูกับมะระขี้นกเนาะครับ โอ้บรรยากาศก็ดีเลยพี่น้องเนาะมีไก่พร้อมครับ
ฝันไหนไป
ผักลงไปนี่นะครับ เบิ่งหน้าตาครับผม หน้าตาสีสันครับนี่ เสียงก็สีแทรกหลายแน่นะครับผมเสียงแทรกหลายแน่ครับเพราะว่า มันหลายคนนะครับผมก็ถ่ายแบบเรียวๆเลยเนาะพี่น้อง อันนี้เสียงแสกเสียงบ่แน่ก็ขอโทษขออภัยนะครับผมทั้งเสียงไก่เสียงหยังเนาะครับ
เอาเล่าเลยเด้อ
ทั้งเสียงไก่เสียงคนบ่แทรกก็ บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวก็ นี่นะเพราะว่าถ่ายแบบเรียวๆนะครับ เบิ่งหน้าตาสีสันครับผม
หัวเด้อ
นี่ครับ คลิปนี้ก็ยาวจักหน่อยนะครับพี่น้อง ผมถ่ายยาวๆเลยครับผม ให้เบิ่งเนาะว่าวิธีการเฮ็ดเฮ็ดแบบไหนเนาะครับ ถ่ายยาวๆเลยครับผม นะเบิ่งสีสันหน้าตาครับ อ่อมปลาไหลใส่บักเขือขื่นเนาะครับผม ใส่บักเขือขื่นใส่ใบชะพูเนาะครับหรือว่าผักแคของภาคเหนือนะครับผม ใบแคของภาคเหนือเนาะครับ แล้วก็มะระขี้นกครับผม ผมอำลำแซ่บๆน้องกันครับพี่น้องสวัสดีครับ
เอาสวยเอา
นี่นะครับผมเรียบร้อย
โรงพยาบาลกับอันเฮียนนี่จำมาทางเที่ยวไปนะ
นี่พี่น้องเรียบร้อยครับ
ละกับไปเอ็น
อ่อมปลาไหล
มันมือกับอัน
ใส่บักเขือขื่นนะครับผมนี่พี่น้องมึงหน้าตาครับ
แต่ก่อนก็บ่เคยเข้าไป
มาแซ่บๆเหมือนกันครับผมสวัสดีครับ